สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง TasteofLuxe นะคะ วันนี้นะคะจะมาทำ Pick a Card นะคะ เรื่องอะไรที่ทำให้เราห่างกันไปนะคะ เอ่อ ให้เลือกจากขวดนะคะ ที่ดึงดูดใจเรามากที่สุดนะคะ การอ่านนะคะเป็น general reading นะคะ ถ้าไม่ชอบไม่ตรงใจนะคะ ขอให้ปล่อยนะคะ อย่ารับไป อย่ารู้สึกหรือว่าทำอะไรเกิดขึ้นในใจเราขึ้นมานะคะ ขอให้ปล่อยแล้วก็คิดว่าไม่ใช่เรื่องของเรานะคะ ให้เป็นการฟังเพื่อความบันเทิงเป็นเรื่องของคนอื่นนะคะ แต่ถ้าตรงยังไงก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ให้รับพลังงานดีๆ การทำช่องนี้เพื่อต้องการส่งต่อพลังงานดีๆ ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะให้เกิดอารมณ์หรือว่าพลังงานในแง่ลบขึ้นกับผู้เข้ามารับชมนะคะ ถ้ามีตรงไหนที่ไม่พอใจยังไงนะคะ เอ่อ ขอให้ปล่อยออกไปนะคะ อย่ารับมาแล้วก็ทำอะไรที่มันกระทบกับตัวเรานะคะ เพราะว่าถือว่าเราปล่อยผ่านไม่ได้เข้ามาอยู่ในวงโคจรการรับรู้ของเรา ถ้าเป็นเรื่องที่เราไม่ชอบไม่ถูกใจนะคะ ก็ผู้อ่านได้ทำ time stamp ไว้แล้วนะคะ ในช่อง description นะคะ ให้เลือกนะคะ ขวดอโรมานะคะ ด้านซ้ายมือจะเป็นขวดที่หนึ่งนะคะ ให้เลือกขวดที่เราดึงดูดใจเรามากที่สุดนะคะ เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องของคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นเรื่องของคนอื่นก็ได้ ถ้าไม่ตรงก็ปิดคลิปได้เลยนะคะ ขอให้ทุกคนได้พลังงานดีกลับไป ขอเริ่มเลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกขวดที่หนึ่งนะคะ สีชมพูนะคะ อะไรคือสาเหตุนะคะ ที่ทำให้เขากับเราห่างกันไปนะคะ ได้สิบเหรียญนะคะ ได้สามเหรียญ ได้สิบเหรียญ ได้สองเหรียญ ได้ราชินีถ้วย แล้วก็ได้ราชาดาบนะคะ สาเหตุที่ทำให้เกิดการห่างกันไปนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เน้นความมั่นคงนะคะ เน้นการทำงานเป็นหลักนะคะ เขาเป็นคนที่มีภาระความรับผิดชอบมากมายในชีวิตนะคะ ต้องหมุนเงิน ต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วเขาก็ต้องพยายามที่จะทำยังไงก็ได้ที่หาช่องทางในการทำ ทำเงิน อาจจะเป็นคนที่เป็นชาวธาตุดินก็ได้นะคะ เป็นคนเกิด มังกรพฤษภกันก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ขยันทุกอย่างทำเพื่อเหตุผลจะไม่มีเอาอารมณ์อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แล้วความแตกต่างก็คือว่าเขาเนี่ยคิดรู้แล้วเขาคิดเขาคิดว่าเขาเนี่ยจะต้องสร้างฐานะความมั่นคงขึ้นมาให้ได้ก่อนนะคะเขารู้ความต้องการของตัวเองว่าเขาต้องการสร้างฐานะความมั่นคงเพราะฉะนั้นเขาจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไปกับการทำมาหากินนะคะเขาอาจจะเป็นลักษณะไปๆมาๆกับเราก็ได้นะคะแต่ว่าเขาเวลาเขายุ่งนะคะหรือว่าทำงานเยอะเขาก็จะลืมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเขาจะคิดว่าเอ่อเราน่าจะเข้าใจเขานะคะ ไพ่มีคำแนะนำอะไรให้กับเราเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ได้เป็น เอ่อ High Priestess นะคะแปดถ้วยนะคะ แล้วก็ The World นะคะ แล้วก็เป็นราชินีเหรียญนะคะ เอ่อไพ่มีความคำแนะนำให้กับความสัมพันธ์ก็คือว่า นะคะ ให้เราเนี่ย นะคะให้เรา ทำในส่วนของเรานะคะให้เราเริ่มต้นเรียนรู้นะคะแล้วก็สร้างตัวตนขึ้นนะคะให้เราพยายามอยู่ให้ได้เวลาที่เขาไม่ได้อยู่หรือว่าเวลาที่ไม่ได้พูดคุยกันแล้วก็อยู่อย่างมีความสุขนะคะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะแล้วก็เราเป็นคนที่ เป็นคนที่น่ารักมีเสน่ห์นะคะเราสามารถเติมเต็มทุกสิ่งได้ด้วยตัวของเราเองนะคะ อาจจะเป็นที่เขากับเราเนี่ยมีความแตกต่างกันนะคะแล้วก็การที่เราเนี่ย การที่เขาทำงานมากมายนะคะเขาจนไม่มีเวลาที่จะมาคุยอะไรกับเราเนี่ย ให้เราเนี่ยดูแลตัวเองพัฒนาตัวเองนะคะแล้วก็ทำงานในส่วนของตัวเองนะคะ ถ้า เราเป็นคนเก่งนะคะแล้วก็สามารถเรียนรู้อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว เอ่อเวลาที่เขากลับมาเขาก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เรามีนะคะหรือถ้าเราเป็นคนที่เก่งเรียนรู้และอยู่ได้ด้วยตัวเองได้แล้วเราก็สามารถที่จะให้โอกาสนะคะเติมเต็มตัวเองหรือว่าหาโอกาสใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือความสัมพันธ์นะคะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยอยู่ได้ด้วยตัวเองเป็นผู้หญิงที่พึ่งพาตัวเองได้นะคะสร้างความมั่นคงแล้วก็มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ ไพ่ให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ อืม ตอนนี้นะคะ ได้เป็นสีไม้นะคะ Hermit นะคะ แล้วก็ราชินีถือไม้นะคะ แล้วก็ หนึ่งเหรียญนะคะ ไพ่ให้คำแนะนำเพิ่มเติมว่า เอ่อ เราเนี่ยเป็นคนที่สามารถสร้างความมั่นคงได้ด้วยตัวเองนะคะ ขอให้เราเนี่ยเริ่มพิจารณาเรียนรู้ความต้องการที่เรามีนะคะ ว่าเราอยากจะไปทางไหน อยากจะสร้างความมั่นคงอะไรขึ้นมานะคะ แล้วก็เรียนรู้นะคะ แล้วก็ลงมือทำในสิ่งที่เราต้องการนะคะ ให้เราเนี่ยมีความหวังนะคะ ให้รู้ความต้องการของตัวเอง แล้วก็มีความหวังนะคะ ในการทำให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ ความแตกต่างที่เรากับเขาอาจจะเป็นทางด้าน การที่เรากับเขาเนี่ยอยู่ในระยะทางที่ห่างไกลกันนะคะ อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เรากับเขาเนี่ยห่างกันไปนะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยเรียนรู้นะคะ ว่าจะทำยังไงเพื่อที่จะสามารถสร้างฐานะขึ้นได้นะคะ สร้างตำแหน่งสร้างฐานะขึ้นได้นะคะเราสามารถเรียนรู้ได้นะคะ เมื่อเรามี passion ในการทำงาน เราสามารถสร้างตัวตนนะคะ จากเด็กถือไม้สามารถที่จะเป็นราชาถือไม้ได้นะคะ ไพ่ให้คำแนะนำเพิ่มเติมว่าอะไรบ้าง ไพ่ให้คำแนะนำเพิ่มเติมว่า ลิลลี่กับคราวนะคะ เหตุการณ์ความสัมพันธ์ของเราที่มีเนี่ยนะคะ มันก็เหมือนกับไอน้ำนะคะ ที่ค่อยๆลอยขึ้นมาจากถ้วยที่ร้อนๆนะคะ จะทำให้เราเนี่ยยังมองไม่เห็นว่าอะไรคืออุปสรรคนะคะ ของความสัมพันธ์ ลิลลี่ก็เปรียบเหมือนกับความสัมพันธ์ที่สวยงามนะคะ ขอให้เราเนี่ยรอเวลานะคะ รอเวลาแล้วก็รอจนกว่าควันควันเนี่ยจะหายหายไปหมดนะคะ เราจะเห็นว่าจะทำยังไงให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นได้นะคะจบเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคนที่เลือกขวดที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาต่อคนที่เลือกขวดที่สองนะคะคนที่เลือกขวดที่สองนะคะ อะไรทำให้เรากับเขาห่างไกลกัน กองนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับภาระความรับผิดชอบนะคะ เขาอาจจะมีภาระความรับผิดชอบที่มากนะคะ แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ บางครั้งเนี่ย การที่เรากับเขาเนี่ย มีความสัมพันธ์ด้วยกันหรือว่าพูดคุยกันเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเกิดการกระทบกระทั่งกันนะคะ ทางคำพูดหรือการใช้อารมณ์นะคะ เอ่อ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง นอกจากเวลาที่ให้ได้ไม่ ไม่เท่าเทียมกันแล้ว ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ การให้การได้รับนะคะ บางทีเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราทุ่มเท เราเป็นคนที่ทุ่มเทเวลาให้ หรือว่าเขาเป็นคนที่ทุ่มเทเวลาให้มากกว่านะคะ ก็จะเกิดความรู้สึกว่าน้อยเนื้อน้อยใจว่าทำไมถึง เอ่อ ไม่ ไม่ได้รับตอบสนองในลักษณะทิศทางเดียวกันนะคะ นี่คือสาเหตุที่ทำให้เรากับเขาเนี่ยอยู่ห่างไกลกันนะคะ บางครั้งเนี่ยเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่เราเนี่ย เอ่อ มีความขัดแย้งกันขึ้นมาบ่อยๆนะคะ เขาก็อาจจะรู้สึกว่าเกิดความล้าแล้วก็เกิดความท้อแท้นะคะ มองไม่เห็นว่าอนาคตความสัมพันธ์จะไปในทิศทางไหนนะคะ ไพ่ให้คำแนะนำอะไรบ้างนะคะ ไพ่ให้คำแนะนำว่าห้าถ้วยนะคะ สามไม้นะคะ แล้วก็ หนึ่งไม้ นะคะ แล้วก็ หนึ่งดาบ นะคะ ไพ่ให้คำแนะนำว่านะคะ ปัญหานะคะที่เกิดขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะมีความขัดแย้งอะไรขึ้นมานะคะ เราขอให้เราเนี่ยอยู่กันด้วยความรักนะคะ ให้ ให้รู้ว่าให้รู้ในความต้องการ แล้วก็ให้ เอ่อ เป็นการที่มีความสัมพันธ์กันด้วยความรู้สึกความรักนะคะ แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ การที่เราทะเลาะขัดแย้งกันเนี่ย พยายามที่จะเรียนรู้หาเหตุผลว่าทำยังไงถึงจะแก้ไขปัญหาให้ได้นะคะ อย่าเพิ่งใช้อารมณ์เป็นหลักนะคะ ให้ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆปลดปล่อยนะคะ ความผิดพลาดหรือเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่นะคะ ที่เราต้องการนะคะ ขอให้มีความชัดเจนว่า เราต้องการความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ จะเริ่มต้นยังไง ขอให้คุยกันให้เข้าใจนะคะ ไพ่ให้คำแนะนำเพิ่มเติมว่าอะไรบ้างนะคะ ได้เป็น เอ่อ Birds กับ Garden นะคะ เอ่อ การพูดคุยกันเนี่ยนะคะ มีความสำคัญมากเลยนะคะ บางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้บอกเราตรงๆว่าเขารู้สึกยังไงต้องการอะไรนะคะ เราอาจจะถามกับคนที่อยู่รอบข้างก็ได้ หรือว่าเราลองดูว่าเฮ้ยคนอื่นเวลาเห็นความสัมพันธ์ของเราแล้วเขามีคอมเมนต์อะไรหรือเปล่านะคะ หรือว่าบางทีเขาอาจจะไม่บอกเรา เราก็ดูจากปฏิกิริยาท่าทางนะคะ ที่เขามีหรือว่าเขาไม่กล้าบอกหรือเขาไม่กล้าพูดอะไรกับเรานะคะ ให้เราใช้การสื่อสารนะคะ เพื่อที่จะแก้ปัญหาด้านความสัมพันธ์นะคะ สำหรับคนที่เลือกขวดที่สองจบเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าคุณคงได้รับพลังงานที่ดีๆ และมีความสัมพันธ์ที่คุณมีความสุขนะคะ สมหวังนะคะ ต่อไปเป็นคนที่เลือกขวดที่สามนะคะ คนที่เลือกขวดที่สามนะคะ อะไรคือสิ่งที่ทำให้เรากับเขาห่างกันนะคะ ได้เป็นอัศวินเหรียญนะคะ สี่ถ้วยนะคะ หกถ้วยนะคะ แล้วก็ ห้าดาบนะคะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ สิ่งที่ทำให้เรากับเขาห่างกันนะคะ ก็คือเรื่องของการที่เราคุยกันนะคะ แล้วบางครั้งเนี่ยต่างคนต่างก็จะมีมุมมองของตัวเองนะคะ เอ่อ แล้วบางครั้งก็จะเกิดการที่จะยึดมานะทิฏฐิของตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะ ทำให้เนี่ย เอ่อ ไม่สามารถที่จะตัดสินใจแก้ปัญหาอะไรได้นะคะ ขอให้คุณเนี่ยค่ะใช้ความ เอ่อ ใช้ความ ค่อยๆเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับ เอ่อ สิ่งที่ผ่านมานะคะ เอาประสบการณ์ เอาบทเรียน เอาความทรงจำที่ผ่านมาที่เราเคยมี เอ่อ ความทรงจำที่ดีต่อกันนะคะ มาค่อยๆ เกิดสร้างความรู้สึกที่ผูกพันกันนะคะ แล้วเกิดมุมมองที่ มองมุมมองในของเขาบ้างนะคะ ว่าเขาคิดอะไรรู้สึกยังไงนะคะ เพื่อที่จะสร้างให้เราเนี่ยสามารถคุยกันได้นะคะ เป็นภาษาเดียวกันนะคะ แล้วก็ เอ่อ บางครั้งเนี่ยนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่แสดงอาการอะไรออกมาหมดนะคะ เพราะเขาอาจจะเป็นคนที่เก่งมีความสามารถนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เอ่อ เอ่อชอบที่จะ เหมือนกับควบคุมความสัมพันธ์นะคะเขาจะไม่ไม่บอกอะไรเราหมดนะคะเขาจะมีความคิดอยู่ในใจนะคะแล้วจะค่อยๆดูดูเราไปว่าเป็นยังไงนะคะว่าจะเข้ากับเขาได้ไหมแล้วก็ถ้าเขาคิดจะไปต่อนะคะเขาจะทำยังไงนะคะถึงจะเหมาะสมนะคะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ มีมีอดีตนะคะที่ ผ่านความเจ็บปวดมานะคะทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่เก็บตัวแล้วก็ไม่ไม่อยากที่จะแสดงอะไรออกมาอาการอะไรออกมานะคะเพราะนั้นเราก็ค่อยๆเรียนรู้นะคะในความ ความเป็นตัวตนของเขานะคะ ไพ่มีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะให้เราบ้างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ให้เป็นสี่ดาบนะคะราชินีเหรียญแล้วก็หนึ่งเหรียญนะคะแล้วก็สิบดาบนะคะ ความสัมพันธ์นะคะขอให้เราเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะผ่านความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่า มันไม่ได้ดั่งใจเราอะนะคะ บางทีขอให้เราปล่อยวางแล้วก็ปลีกตัวออกมาจากปัญหานะคะเพื่อที่เราจะได้ตั้งหลักมีสตินะคะแล้วคิดทบทวนว่าจะทำยังไงกับเหตุการณ์ครั้งนี้ดีนะคะขอให้เราเนี่ย ให้เวลาเขานะคะบางทีก็ปล่อยให้เขา เอ่อใช้เวลากับตัวเองนะคะเพื่อให้เขาเรียนรู้อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนะคะเราก็กลับมาดูในส่วนของเรานะคะแล้วก็จะทำยังไงให้เกิด ความสัมพันธ์ที่มั่นคงขึ้นได้นะคะถ้าเราออกมาจากสถานการณ์หรือปัญหาจะทำให้เราเนี่ยเรียนรู้ได้มากขึ้นนะคะเพราะเราไม่มีอารมณ์อยู่ตรงนั้นแล้วค่อยๆปลดปล่อยออกมานะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ไพ่ให้คำแนะนำเพิ่มเติมว่าชิปกับ ชายนะคะ ออขอให้เราเนี่ยทำตัวเป็นเหมือนเด็กนะคะมี inner child ก็คือ กล้าที่จะเรียนรู้กล้าที่จะลุยกล้าที่จะทดลองอะไรแปลกๆใหม่ๆมีมุมมองของเด็กนะคะให้เราปล่อยวางความเป็นตัวตนนะคะแล้วก็ให้ลองเรียนรู้พัฒนาศักยภาพของเราไม่ว่าจะเป็นด้านงานนะคะหรือว่าด้านการ หาความมั่นคง นะคะหรือการเรียนรู้ด้านอื่นๆนะคะเป็นการบันเทิงหรืองานอดิเรกอะไรก็ได้นะคะให้เราเรียนรู้เรื่อยๆเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยมีมุมมองที่กว้างขึ้นนะคะแล้วก็ให้เรากล้าเรียนรู้กล้าทดลองไม่ต้องกลัวอะไรนะคะลุยไปข้างหน้านะคะมีความเป็นเด็กความสดใสร่าเริงนะคะความเป็นเด็กความสดใสร่าเริงเนี่ยจะสามารถที่จะ ช่วยนะคะ ดูแลความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้ด้วยค่ะ จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสามกองหวังว่าคงถูกใจกันนะคะ ยังไง ชมคลิปหน้านะคะ รอชมคลิปหน้าแล้วก็ขอให้ทุกท่านได้รับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่อง TasteofLuxe ด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe Like Share ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ